วิธีใช้งานลูกบิดดิจิตอลรุ่น STELLA การจับคู่บลูทูธกับแอปพลิเคชัน Hafele Smart Living ขั้นตอนแรก เปิดบลูทูธที่สมาร์ทโฟน เปิดแอป Hafele Smart Living ขึ้นมา กด Add Device กด Add เพื่อเพิ่มอุปกรณ์ จากนั้นให้ตั้งชื่ออุปกรณ์ตามต้องการ เสร็จแล้วกดปุ่ม Done เพื่อเสร็จสิ้นขั้นตอน การปลดล็อกประตูผ่านแอปพลิเคชัน เปิดแอป Hafele Smart Living ขึ้นมา เลือกอุปกรณ์ที่ต้องการ จากนั้นเลื่อนไอคอนรูปกุญแจไปทางขวาเพื่อปลดล็อกประตู การเพิ่มลายนิ้วมือผ่านแอปพลิเคชัน ข้อควรรู้ ลายนิ้วมือสามลำดับแรกจะเป็นลายนิ้วมือแอดมินเสมอ ไปที่เมนู Member Management เลือกผู้ใช้งานที่ต้องการเพิ่มลายนิ้วมือ แล้วกด Add จากนั้นแตะลายนิ้วมือที่จุดสแกนนิ้ว ห้า ครั้ง การเปิดใช้งานโหมดทางผ่าน เมื่ออุปกรณ์อยู่ในโหมดล็อกอัตโนมัติ ให้ยืนยันตัวตนด้วยลายนิ้วมือแอดมินแล้วกดค้างไว้ สาม วินาที จากนั้นอุปกรณ์จะเข้าสู่โหมดทางผ่าน ทำให้เปิดประตูได้โดยไม่ต้องสแกนนิ้ว การเปิดใช้งานโหมดล็อกอัตโนมัติ เมื่ออุปกรณ์อยู่ในโหมดทางผ่าน ให้ยืนยันตัวตนด้วยลายนิ้วมือแอดมินแล้วกดค้างไว้ สาม วินาที จากนั้นอุปกรณ์จะกลับสู่โหมดล็อกอัตโนมัติอีกครั้ง การเปิดใช้งานโหมดส่วนตัว กดปุ่มโหมดส่วนตัวที่ลูกบิดด้านในห้องหนึ่งครั้ง ข้อควรรู้ ลายนิ้วมือประเภททั่วไปและแอปพลิเคชันจะไม่สามารถใช้ปลดล็อกประตูในโหมดนี้ได้ และไฟที่จุดสแกนลายนิ้วมือจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าหากมีการพยายามปลดล็อก การจ่ายไฟฉุกเฉินและการเปลี่ยนแบตเตอรี่ ทำการเสียบสาย ยู เอส บี Type C เพื่อจ่ายไฟสำรอง แล้วทำการสแกนลายนิ้วมือเพื่อปลดล็อกประตู จากนั้นให้ทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่โดยใช้เครื่องมือคลายสลักเพื่อถอดลูกบิดด้านในห้องออก แล้วเปลี่ยนถ่าน ซี อาร์ หนึ่งสองสาม เอ ก้อนใหม่ และติดตั้งหัวลูกบิดด้านในกลับเข้าไป การใช้กุญแจกรณีฉุกเฉิน เปิดฝาปิดช่องเสียบกุญแจ แล้วเสียบกุญแจเข้าไป จากนั้นหมุนเพื่อปลดล็อกประตู